ดูดวงราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาขอให้ท่านรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาของท่านเป็นดังเช่นไร ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเงินทองไหลมาเทมาผสมเลยแต่เงิน เงินทองของท่านจะไม่สามารถซื้อใจ เงินทองท่านไม่สามารถซื้อใจ ซื้อใจไม่ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาล้วนแล้วแต่มีการชิงไหวชิงพริบ การแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา หาคนจริงใจได้ยากในปีนี้ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง เงินทองได้มาก็เก็บเงียบอย่าไปบอกใคร พูดคุยเจรจาต่อรองไม่ต้องไปบอกใครทั้งนั้น สิ่งต่างๆที่บังเกิดในโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง เพราะว่าได้เงินมาไม่รู้ว่าเขาจะจริงใจกับเราหรือเปล่า ท่านจะเอาเงินไปซื้อใจฟาดหัวซื้อเขาเรื่อยๆ เขาไม่ยอมหรอกครับเขาไม่ยอมในสิ่งที่ท่าน จะรับจะให้ ทำมากๆเข้าอาจจะกลับใจ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีจากดีกลายเป็นร้ายก็ได้ เพราะฉะนั้นเงินทองไม่ใช่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเงินทองท่านมีท่านเก็บเอาไว้ให้อุ่นใจ ในปีนี้ท่านควรที่จะต้องจับจ่ายเงินทองโดยใช้สติปัญญา เรื่องบางเรื่องเขาไม่ได้ต้องขอเราสักคำหนึ่งเราไม่ต้องให้ เพราะว่าการซื้อคนด้วยเงิน มันจะได้ความไม่จริงใจกลับมา ปีนี้ท่านจะเจอปัญหาเหล่านี้เข้ามาประเดประดัง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีแล้วแต่ว่าอย่าใช้เงิน เพื่อซื้อใจใครบางคน บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนสายสะอาด สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตาท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังจัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาท่านตกเศรษฐีแต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูผู้คนนะครับตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการบน บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ นะครับ สร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับ ไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิด เพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย แล้วแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี แล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา ดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ ทำจิตใจให้มีความสุข ประสมเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจ คิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ดุแรงอำนาจบารมีวาสนา ด้วยอำนาจบารมีวาสนาที่ท่านได้มาตั้งแต่อดีตชาติ จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิด รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาของท่านค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าด้วยอำนาจของท่าน จะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเรียกว่าแซงทางโค้ง ทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเข้ามาแข่งขัน ใครจะเข้ามาเจรจา ใครจะเข้ามาต่อรอง ท่านจะได้เปรียบ ท่านจะได้ต่อรองได้เปรียบ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ท่านก็ไม่ควรที่จะต้อง จัดการกับใครบางคนนะครับ ควรที่จะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้แก่ผู้คนเยอะแยะมากมาย เพราะว่าดวงชะตาของใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเมตตาเด็ก อย่ามาคิดว่าจะมาดูถูก หรือว่าจะเหยียดหยามใครบางคนไม่ได้เด็ดขาด บอกได้เลยว่าดวงชะตาแบบนี้มันมีอำนาจ ท่านต้องจัดแจงให้เป็น ท่านต้องเป็นคนดี นะครับ ดุปังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายไปต่างประเทศ อำนาจบารมีวาสนาท่านอยู่แดนไกล จะไม่มีใครสามารถขัดขวางอำนาจของท่านได้ ดวงชะตาดุดัน นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับ จะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองจะซื้อขายที่ดิน ก็จะได้สมหวังเป็นไปตามนั้น จะมีความสุขด้วยบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน คู่ครองจะสมหวังดังใจหมาย จะเจอคนที่ใช่ คนที่มีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่าน ส่งเสริมให้ท่าน หรือว่าจะเป็นแม่ซื้อนะครับ หรือว่าจะเป็นคนที่เป็นแม่สื่อนะครับ ต่อรองเจรจานะครับทำให้ท่านสมหวังทางด้านเรื่องความรัก สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว ผลเกิดวันนี้ บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม จะทำอะไรก็ประสบเร็จ อุปสรรคข้างหน้ามีขวากหนาม ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง จัดแจงให้ส่งผลอำนาจบารมีจะบังเกิด บุญกุศลวาสนาหนุนนำดวงชะตาท่าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ท่านจะได้เงินทองก้อนโต ตั้งแต่ ครับ ที่ท่านรู้สึกว่าชะตาชีวิตกำลังจะเปลี่ยน บุญกุศลมีการจัดแจง และท่านจะได้ปราบศัตรูหมู่มาร นะครับดวงชะตาของท่านอาจจะเปลี่ยนพลิกผันอย่างกระทันหันจากหน้ามือเป็นหลังมือ ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ จัดแจงกับทุกสิ่งอย่างกล้าได้กล้าเสียกับสิ่งที่เข้ามา เรื่องไหนที่ไม่ตกข้องมีอันควรที่จะยุ่งเกี่ยวก็ไม่ต้องยุ่งนะครับผมบอกถึงโชคชะตาของท่านจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู หนุนนำในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาเข้ามา ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะต้องต่อสู้ด้วยความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหายืนหยัดต่อสู้ ปัญหาต่างๆมีเอาไว้ให้แก้ อย่าถดถอย ความเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาข้าพเจ้าต้องการ เปลี่ยนแปลงในโชคชะตา ข้าพเจ้าไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับใคร ข้าพเจ้าควรที่จะต้องจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง การยืนหยัดต่อสู้มีดปักเต็มตัวไปหมด ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามา ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต้องการเข้าไปปฏิบัติธรรม อยากจะสร้างคุณงามความดีในช่วงในระยะในระยะเวลานี้นะครับในช่วงนี้นะครับในช่วงชะตาของท่าน ผมบอกถึงโชคชะตาว่า มันกำลังจะเสริมเต็มอิ่ม บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มถือว่าเป็นโชคชะตาที่ดีมาก บุญกุศลวาสนาอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดี อำนาจบารมีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีแต่ว่ามีเรื่องที่จะต้องประหัตประหารต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ควรจะยุ่ง ในโชคชะตาบางครั้งท่านควรที่จะต้องระแวดระวังมันไม่ใช่เรื่องของท่านท่านก็อย่าไปยุ่ง นะครับผมปัญหาต่างๆนะครับเกิดขึ้นในโชคชะตาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาใครบางคนจะพาเข้ามานะครับผมจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับผมท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆมีใครมามอบเงินให้มีใครจะมาเข้ามาเจรจาต่อรองเกิดความมั่นคงมันไม่มั่นคงสักทีหรือว่าอะไรสักทีสักอย่างทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกแห้งเหี่ยวแต่ว่าในโชคชะตาจะรวยขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว รวยท่าทีกระทันหันเปลี่ยนแปลงอย่างพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและจริงจังรวยจริงรวยจังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของท่านจะเกิดขึ้น ดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปรผันไปรับทรัพย์โชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาดนะครับเก้างวดติดก็ได้ เฮงๆรวยๆเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนจะเข้ามาในชะตาชีวิตในช่วงชะตานี้นะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านควรที่จะต้อง ดูแลหัวใจของคนคนนั้นให้ดีนะครับในชะตารวยไม่รู้ตัวก็ต้องระแวดระวังนะครับมันมีข่าวดีและข่าวร้ายผสมปะปนกันไปนะครับด้านบวกให้สังเกตทางพลังทางด้านบวกให้ดีนะครับด้านลบให้สังเกตพลังทางด้านลบให้ดีเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้ท่านรู้สึกติดติดขัดขัดถ้าท่านรู้ว่ามันเป็นพลังด้านลบยังไปรับเข้าไปอีกนะผมอาจจะทำให้ชีวิตของท่านย่ำแย่ ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะครับหนุ่มสาวต่างๆเข้ามารุมเร้าอาจจะได้ขอเบอร์กัน ช่วงชะตาช่วงนี้จะมีการแลกเปลี่ยนชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีทางด้านเรื่องความรัก จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างจะสมหวังดังใจหมาย บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มทำให้ท่านมีความสุขเจริญรุ่งเรืองโชคเข้ามาแต่เช้าเงินทองไหลมาเทมาผสมเลย ท่านตกตำแหน่งอยู่ในเกณฑ์ชะตา ตื่นเช้ามาทำอะไรให้แช่มชื่น ล้างหน้าแปรงฟันถูสบู่ นะครับฟังดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ ทุกคนก็คิดว่า เขาทำอยู่แล้วทุกวันนี่ นะครับแต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับสายมูเตลู บอกได้เลยว่าตอนเช้าขึ้นมานะครับสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดพลิกชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยดีรวยรวยรวยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะครับชะตาตกตำแหน่งที่ดีมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งได้เสริมแรงโชคชะตานะครับผม ปัดเป่าด้วยดินน้ำลมไฟ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอย โชคจะเข้ามาไม่หยุดจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองข่าวดีบังเกิดนะครับเงินทองจะเกิดความมั่นคง นะครับหล่นลงมาจากฟ้านะครับเตรียมกระบุงอันใหญ่ๆรับ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังตั้งใจมาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะครับ การแกล้งในโชคชะตาท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับผมข่าวดีจะบังเกิดนะครับ เรื่องราวต่างๆเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านปิดกั้นไม่ให้เข้า นะครับสิ่งเหล่านั้นก็เข้ามาไม่ได้ถ้าท่านไม่เปิดรับ ไม่อนุญาตสักอย่าง ดวงชะตาก็จะเปิด เงินทองจะไหลมาเทมานะครับข่าวดีจะสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าขาดจุดประสงค์เด็ดขาด ขาดประสงค์จุดประสงค์ก็คือการงงงวยกับปัญหาต่างๆนะครับอย่าไปโกงโกงนานอย่าไปเสียเวลานานกับเรื่องอะไรบางอย่างที่ฟังแล้วไม่เข้าหู ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่จัดแจงกับทุกสิ่งอย่างเอาให้ดีเอาให้รวยเอาให้เฮงเอาให้ปัง โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองข่าวดีบังเกิดขึ้นกับคนเกิดวันนี้